ถามลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งว่าทำไมไม่มีครอบครัว เขาบอกว่าไม่เอาหรอก หาเรื่องใส่ตัว เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น บอกว่าเธอก็เป็นคนสวยนะเนี่ยสวยมากด้วยนะ มีคนมาชอบก็ตั้งเยอะแยะ ไม่เอาหรอกพระอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เนี่ยพอเห็นต้นไม้ที่กำลังพันกันไปมาแบบนี้นะก็นึกถึงว่าชีวิตเราในสังสารวัฏก็เป็นแบบนี้แหละโยมก็พัวพันกันแบบนี้แหละ เกิดมาเจอกันรักกันบ้างเกลียดกันบ้าง กระทบกระทั่ง กระแนะกระแหน แต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยชีวิตบางทีมันก็พัวพันผูกพันกันจนบางทีมันก็รื้อยากเหมือนกันนะว่า อะไรมันคือต้นสายของใบนี้อะไรมันคือต้นสายของกิ่งนี้เถานี้ มันพัวพันกันไปหมด งั้นบางคนก็จึงบอกว่า ไม่เอาหรอกพระอาจารย์มันเสี่ยงกับการที่จะเจอเจ้ากรรมนายเวร นะหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่คู่กรณีเดิมหรอก นะนายกฆ่านายขอไม่ใช่ว่านายขอจะกลับมาฆ่านายกเสมอไปพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสแบบนั้นแต่เมื่อนายกสร้างเหตุแบบใดกับนายขอนายกก็จะต้องรับผลที่สมเหตุสมผล เป็นความทุกข์เหมือนกันกับที่นายขอได้รับกับที่นายกไปเบียดเบียนเขา งั้นที่ลูกศิษย์คนนี้เขาบอกว่า ต่อให้หนูสวยขนาดไหนติดระดับนางงามยังไงมีคนมาชอบเยอะแยะแต่จะพยายามประคับประคองใจตัวเองเขาบอกว่ายังไม่สัญญานะว่าจะไม่มีคู่ไม่มีครอบครัวแต่ว่าวันนี้พิจารณาตามหลักธรรมแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เพราะเห็นเพื่อนๆแต่ละคนที่มีครอบครัวไป ก็ ทำไมชีวิตดูเหมือนว่าทุกข์มากกว่าสุขนี่ลำพังชีวิตคนเดียวเนี่ยนะแบกกายสังขารของตัวเองอย่างเดียวนะแบกจิตของตัวเองดวงเดียวนะ ยังลำบากขนาดนี้ แล้วนี่ถ้าไปแบกความรู้สึกต้องไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอีก ไม่ไหวไม่ไหวเราไม่ได้บอกว่าเขาจะมาทำร้ายเราแต่เราต่างหากที่ดิ้นเข้าไปหาเรื่องเองนะเขาบอกว่าดิ้นเข้าไปหาเรื่องเองทำไม งั้นสร้างเหตุที่จะไม่ให้เป็นการเบียดเบียนกันเพราะว่าเรา มีขันธ์ห้าที่ต้องแบกเพิ่มขึ้นลำพังขันธ์ตัวเองอย่างเดียวขันธ์ห้าของตัวเองเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสว่ามันหนักเน้อมันหนักแล้วนี่ไปแบกเพิ่มอีก ไม่ไหว เนี่ยเขาก็ให้ข้อคิดแบบนี้นะก็เห็นต้นไม้ที่กำลังพัวพันก็นึกถึงชีวิตที่ผูกพัน บางทีก็โกรธกันบางทีก็รักกันแต่มันก็ยังเป็นการผูกที่ชีวิตมันก็ยังวนๆหมุนๆกันอยู่แบบนี้ นั่นเขาพูดไว้ให้เป็นข้อคิด นะว่าชีวิต รอบตัวมีแต่เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น เราจะไปเอาเจ้ากรรมนายเวรมานอนกอดไว้ ไม่ไหว มันเหนื่อยละหลายภพหลายชาติมันเหนื่อยมากแล้ว ก็เลยบอกงั้นอวยพรนะขอให้ประคับประคองความเป็นชีวิตโสด ไปให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เขาบอกรับรองจะต้องให้เป็นไปอย่างนั้น ก็ขอเป็นกำลังใจกับข้อคิดเล็กๆน้อยๆขอเจริญพร บางคนอยากรู้เรื่องของเราแต่เขาไปถามจากปากของคนอื่น และสิ่งที่น่าขมขื่น คือเรื่องที่เขารู้จากปากของคนอื่นที่เกี่ยวกับเราอาจจะดูเยอะก็จริง แต่ความจริงจริงๆอาจจะมีอยู่แค่นิดเดียวเอง ก็ต้องทำใจนะโยม การที่จะถูกวิจารณ์ก็เป็นเรื่องธรรมดา คนจะวิจารณ์คนอื่นก็เป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่เราเองบางทีก็วิจารณ์คนอื่นซะยับเหมือนกันวิจารณ์คนอื่นซะยับเยินเหมือนกัน เรายังไม่รู้เลยว่าเรื่องจริงของคนคนนั้นจริงจริงๆอ่ะมันจริงแค่ไหนและจริงไหมแต่บางทีเราก็วิจารณ์และคุยกันสนุกปากไป กรรมทางวาจามันก็หมุนวนอยู่อย่างนี้เลยโยม นะมีจังหวะมีช่องเหตุปัจจัยเหมาะสมกรรมที่เราทำด้วยวาจาในอดีตมันก็ให้ผลในชาตินี้ชาตินี้ก็ให้ผลในชาตินี้ก็ได้ชาตินี้ไปให้ผลในชาติหน้าก็ได้ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวแล้วแต่จังหวะของกรรมที่เขามีน้ำหนักตามเหตุตามผลของเขา แต่ที่แน่นอนเราควบคุมได้คือก็ต้องมาควบคุมทางวาจาของเรา เองไม่ให้สร้างบาปทางวาจา อย่างใบไม้แบบนี้ เขาก็คงไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นทั้งยาพิษก็ได้เป็นยารักษาโรคก็ได้ ใบไม้ยังไม่รู้จักตัวเองดีเท่ากับคนอื่นมารู้จักใบไม้เลย แม้เราเองก็เช่นกันบางทีก็นั่งบ่นเหมือนกันนะ แหมรู้จักเราดีกว่าตัวเราเองอีกนะวิจารณ์กันเข้าไปสิสนุกปากไหมมันปากไหมนะแล้วก็ต่อกรรมกันไป มันก็ไม่จบไม่สิ้น งั้นถ้าวันนี้ใครจะวิจารณ์หรืออะไรก็ตามทีถ้าจริงก็ยอมรับความจริงถ้าไม่จริง ก็นิ่งๆไว้ นะหรือว่าถ้าหากว่ามันต้องเสียหายหรืออะไรยังไงกันจริงๆกฎหมายก็มี ยังไงก็มีก็ใช้สันติวิธีที่พอคุยกันได้ก็น่าจะดีเหมือนกัน งั้นก็ใช้กฎหมายดีกว่าที่จะใช้ กฎแบบศาลเตี้ยไป สร้างกรรมสร้างเวรกันต่อไม่จบไม่สิ้น งั้นบางทีบางคนเขาแจ้งความหรืออะไรที่เกี่ยวกับวาจาเนี่ยก็ต้องนึกเหมือนกันนะว่า ถ้าเขาทำด้วยความหวังดีเขาอยากจะให้คนคนนั้นยุติการใช้ปากแบบนั้นเสียทีไม่ให้เขาสร้างกรรมแบบนั้นต่อไป ก็ถือว่าเป็นเจตนาดีของเขา ก็ขอเป็นข้อคิดเล็กน้อยว่ากรรมที่ปากของเราก็ทำให้จิตเราเหี่ยวเฉา แล้วก็เกิดความเศร้าหมองของใจ ถ้าไม่ระมัดระวังคำต่อไปสุดท้ายก็ติดเป็นนิสัย ที่วิจารณ์กันมันปากต่อไปไม่รู้จักจบจากสิ้น ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นบาตรที่อยู่หน้าท้อง ก็นึกถึงผู้หญิงท้องแก่ แล้วก็นึกถึงคำว่าเซอร์ไพรส์กับคำว่าทำไว้ บางที สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เราได้มา เด็กที่อยู่ในท้องจะเกิดมาสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ถ้าเราเซอร์ไพรส์ก็ขอให้นึกถึงว่า นั่นเป็นสิ่งที่เราเคยทำไว้ ถ้าเราเคยทำไว้ดี ถ้าเด็กที่อยู่ในท้องและผู้หญิงท้องแก่ เหมือนกับ กล่องของขวัญและเมื่อเปิดกล่องของขวัญออกมา เราก็ไม่รู้ว่าของขวัญที่อยู่ข้างในที่คนคนนั้นเขาให้เรามาเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกใจแบบเซอร์ไพรส์แบบถูกใจ หรือว่าเขาให้มาเซอร์ไพรส์ แบบ ไม่ได้ถูกใจ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเคยดีกับเขาไหมถ้าเราเคยทำชั่วทำไม่ดีบัดสีบัดเถลิงกับเขาไว้ ก็มีความเป็นไปได้ว่าของขวัญที่เขาจะให้มาเมื่อเปิดมา เราจะต้องได้สิ่งที่ไม่ดีเพราะเขาอาจจะแก้แค้นเราด้วยการให้สิ่งที่ไม่ดีต่อเรามา แต่ถ้าเราดีต่อเขาดีต่อเขาทำดีต่อเขามากๆของขวัญที่เขาให้มาเปิดมาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้ว่าต้องเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกใจจะถูกใจมากถูกใจน้อยก็คงจะต้องถูกใจแน่ๆกับ ของขวัญที่เปิดมาแล้วเซอร์ไพรส์ เด็กที่อยู่ในท้องก็เช่นเดียวกันเห็นผู้หญิงท้องแก่ก็นึกถึงว่า เด็กที่อยู่ในท้องก็เหมือนของขวัญเมื่อถึงวันคลอดเซอร์ไพรส์ออกมาไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์จะมาเป็นภาระเราหรือว่าจะมาเป็น ที่พึ่งต่อเราในอนาคต แต่ก็นั่นแหละเราคงเคยทำกรรมไม่ดีไว้ในบางอย่างในบางชาติจึงทำให้ผลกรรมนั้นมาทำให้เราจะต้องร่วมลำบากกับเขา แต่ก็ขอให้ใช้สิ่งนั้นเป็นบททดสอบและทำให้เราแกร่งขึ้นเก่งขึ้นบางทีเขาก็มาเพื่อเป็นบททดสอบว่าเราเก่งไหมแต่ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่านั่นแหละก็เป็นกรรมของเราและกรรมของเขาที่ทำกรรมร่วมกัน แต่ถ้าหากว่าทำดีร่วมกันไว้ ก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะให้กล่องของขวัญกล่องเนี้ยเปิดมาแล้วก็เจอสิ่งที่ถูกใจเซอร์ไพรส์แบบถูกใจแต่ก็เป็นการเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เราทำไว้ เราทำทั้งดีทำทั้งชั่ว ก็ย่อมมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์กลับมาทั้งถูกใจและไม่ถูกใจเพราะเราทำไว้ นึกถึงคำว่าเซอร์ไพรส์กับคำว่าทำไว้ก็ขอเป็นข้อคิดกับบาตรที่หน้าท้องคล้ายๆกับผู้หญิงท้องแก่เหมือนกัน เป็นข้อคิดเพื่อเตือนใจสังคมให้ใช้ชีวิตร่วมกันวันนี้ ทำดีต่อกันไว้เพราะเราจะต้อง ไปเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อีกหลายเรื่องแต่ขอให้เซอร์ไพรส์ แบบถูกใจดีกว่าที่เซอร์ไพรส์แบบร้องไห้เศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่เคยทำไว้แบบไม่ดีไม่ดี ข้อคิดเช้านี้กับบาตรที่อยู่หน้าท้องขอเจริญพร มีคำที่เขาบอกว่า ถ้าใครเขาเดือดร้อนแล้วมายืมเงินเรา ถ้าเราให้เขายืมไป ความเดือดร้อนทั้งหมดของเขาจะตกมาอยู่ที่เรา ข้อนี้จริงไหมโยม พระอาจารย์ลองมาพิจารณาไตร่ตรอง ถ้าหากว่าใจของเราไม่กว้างพอใจเรายังรู้สึกว่าเขามาหยิบยืมเขามีความทุกข์ แล้วถ้าใจของเราเป็นคนขี้เหนียวเป็นคนตระหนี่ เราก็จะมีความทุกข์กับการที่รู้สึกว่าทำไมต้องมายืมเราทำไมไม่รู้จักทำมาหากินด้วยตัวเองด้วยวิธีอื่นๆทำไมไม่ฉลาดเมื่อเราคิดแบบนี้บ่อยๆเข้า ความคิดของเรานั่นแหละทำร้ายตัวเราเอง และทุกโศกโรคภัยก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองคนคิดมากก็จะมีโรคคนคิดมากก็จะฟุ้งซ่านคนคิดมากก็จะเศร้าหมอง ดังนั้นถ้าจะบอกว่าความทุกข์ของเขาโยกมาเป็นของเราด้วยการที่มีคนโยนมาให้ เป็นเพราะเราเองต่างหากไหม ที่เราไปคิดฟุ้งซ่านกับเรื่องนั้นๆบางทีหลายคนก็ตัดบทด้วยการบอกว่า ไม่ต้องยืมเดี๋ยวให้เลย แต่จะให้น้อยกว่าที่ยืมลงมา เยอะๆหน่อยแต่ถือว่าไม่เป็นการยืมไม่มีอะไรติดค้างกันผมให้คุณคุณรับไว้เอาไปตั้งตัวผมช่วยได้เท่านี้ ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องมีเหตุอะไรที่จะต้องไปคิดในภายหลัง นะว่าเขาจะคืนไหมเขาจะยังไงแบบไหน แต่ใจของเราก็จะเปิดกว้างและเป็นใจที่สะอาดมากว่า เรา ได้มีน้ำใจในการที่ให้เขาไปตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งทุนแม้จะน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรเขาคงพอดิ้นรนไหวทุกโศกโรคภัยความทุกข์ทั้งหลายของเขา จะมาเป็นของเรา ก็คงเป็นไปได้ดังนี้ที่ใจเราเองต่างหากไม่กว้างพอ ฉะนั้นถ้าจะให้เงินใครยืมบางทีตัดบทด้วยการให้ไปเลย ก็ดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเอ็นดูเขาแล้วเอ็นเราขาด อันนี้ก็ไม่ควร ทุกอย่างต้องพอดีพอดี ถึงจะดี ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
เห็นบางบ้านที่ใส่อารมณ์กันแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะ คุณรู้ไหมว่าผมเครียด คุณรู้ไหมวันนี้ผมไปเจออะไรมาบ้าง ก็ใช่สิโยมเขาไม่รู้หรอกว่าวันนี้โยมไปเจออะไรมาบ้าง และเขาจำเป็นต้องรู้ด้วยหรือ สรุปแล้วมันเป็นปัญหาของเขาหรือเป็นปัญหาของคุณ หรือว่าคุณจะทำให้ปัญหาของคุณ มาเพิ่มให้เป็นปัญหาของเขา มันน่าจะจบที่เราและมันจะเบาที่สุดมากกว่าไปโยนให้คนที่อยู่ในบ้าน ลูกเต้าเหล่าหลานไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยก็ต้องมารับรู้อารมณ์ที่พ่อแม่ใส่กัน รู้ไหมว่าผมเครียดรู้ไหมว่าผมไปเจออะไรมาบ้าง เขาจำเป็นต้องรู้ขนาดนั้นเลยหรือบางอย่างมันจะจบที่เรามันจะดีกว่าไหม หรือว่าถ้าจะคุยกันเพื่อหาทางออก มันก็น่าจะเป็นการหาทางออกที่ดีมากกว่าที่จะใส่อารมณ์กัน สุดท้ายอารมณ์ที่ร้อนใส่กัน มันก็ไม่ใช่เป็นวิธีที่จะค้นหาทางออกที่เจอแบบทางออกที่ดีจริงๆและสุดท้ายปัญหาของเราก็กลายไปเป็นปัญหา ของครอบครัว เด็กเล็กเด็กน้อยได้ยินอะไรในบ้านในโยมเด็กตัวเล็กๆเนี่ย จำนักนะ บางเรื่องที่เราได้ยินมาตอนเด็กๆตอนนี้เราอายุเยอะๆกันแล้วบางทีเราก็ยังไม่ลืมเลย ถ้าวันนี้ปัญหาที่ไหนก็ไม่รู้มันจะร้อนเข้าบ้านเรา ก็คงไม่จำเป็นจะต้องมาขยายวงให้มันกว้างให้มันร้อน มากไปกว่าเดิมก็ดีเหมือนกัน งั้นถ้าวันนี้ เจออะไรมาจะร้อนขนาดไหน บางทีถ้าจะให้มันจบที่เรา มันจะเบากว่าเยอะจริงๆนะโยม ดีกว่า ที่จะให้คนอื่นจะต้องรับรู้ทุกเรื่องของเราไปด้วย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ